เราจำเป็นที่ต้องย้ายต้นมะนาวมะกรูดที่เราปลูกไว้นะครับ สามารถทำได้ และมะละกอก็สามารถทำได้ แต่ทุกคนก็จะรู้ดีว่าระบบรากของมะละกอเป็นอะไรที่เซนซิทีฟถ้าคุณเอาวิธีการนี้ไปทำกับมะละกอย้ายได้แน่นอน
ง่ายที่สุดก็คือย้ายมาใส่ภาชนะ อย่างเช่นกระมังกระถางหรือว่าถุงขนาดใหญ่
มันเรียกว่าแข็งให้เรานะครับใช้น้ำเนี่ยหมาไว้ก่อนสักประมาณ 2-3 ชั่วโมง ให้ดินมันอ่อนแล้วก็ดึงออกได้ ตอนนี้ต้นที่ผมย้ายนะครับ3ต้นเหลือครบทั้ง3ต้นมาทางนี้เลย ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่โดนแดดแตกยอดอ่อนมาใหม่ และก็จะติดตาดอกนะครับเลย นะ มาดูดอกได้เลยครับ เนี่ย อันนี้ดอกที่มันจะ เป็นผลในอนาคตนะฮะวิธีการคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะย้ายต้นพืชหนึ่งเราจะต้องตัดรากเราจะแตกรากฝอยมาใหม่ แต่คุณตัดด้านล่างแล้วก็คือรากด้านบนคุณจำเป็นต้องตัดใบด้วยสังเกตใบผมจะเหลือนิดเดียวตัดไปก่อนเลย ผลหรือดอกอันนี้ยังไม่มีความจำเป็นกับชีพนะครับหรือชีวิตของต้นไม้ ดอกมันไม่ได้มีความจำเป็นกับเขา เราจะเก็บไว้แต่ความจำเป็นก็คือ ระบบรากลำต้นใบไม่ต้องใส่ปุ๋ยต่างๆเพราะว่ามันยังไม่เป็นที่ต้องการของมันเพราะว่ามันต้องการแค่จะแตกรากให้มีการระบายน้ำดี ขุดหลุมนะครับ และเอาต้นพันธุ์ลงไปหลังจากนั้นคุณรดน้ำเปล่าตามเยอะๆเยอะๆเลยในวันแรก ให้ระบบรากใหม่กับดินสัมผัสกันเพื่อจะได้กระตุ้นในการแตกราก ถ้าในฤดูร้อนแดดจัดๆคุณอาจจะต้องใช้อะไรพรางแสงหน่อยแต่ถ้าฤดูฝนในตอนที่ผมย้าย ฟ้ามันก็แดดเปิดประมาณ2ชั่วโมงเดี๋ยวก็ครึ้มอยู่อย่างเงี้ยปล่อยได้เลยพี่น้องทางใต้ก็ถ้าแดดมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วก็ทำได้เลย รดน้ำครั้งแรกไม่ต้องรดทุกวัน คืออะไรครับระบบรากมันยังไม่ได้แบบตั้งหน้าตั้งตาดูดที่เจริญเติบโตเหมือนพืชปกติ ถ้าดินไม่แห้ง ดินยังปกติมีความชื้นบ้างปล่อยเลย ฝนตกเนี่ยอยู่ได้เป็นสัปดาห์ไม่ต้องทำอะไรถ้าคุณไปทำอะไรนั่นแหละจะทำให้เน่าและจะทำให้เขาตาย ผมบอกไว้เลยว่าหลายคนดูแลดีกันไป ในการย้ายกล้ารดน้ำไปเยอะอันนี้คือ keyword ที่คุณพลาด กุญแจของมันคือรดน้ำแต่พอเหมาะอย่าให้ความชื้นมันหายไปแต่อย่าให้เปียกแฉะมันเปียกแฉะได้เฉพาะครั้งแรกอันนี้เอาวิธีนี้ ไปทำได้เลยวันแรกได้และรดน้ำวันแรกไปแล้วนะครับก็รออีกประมาณ3วันค่อยรดอีก1ครั้งนะครับอย่ารดมากจนเกินไปให้ดินออกแห้งๆหน่อยมันก็จะรอดถ้า มันรดน้ำเยอะจนชื้นแฉะระบบรากเน่าไม่ได้กินแน่นอนรวมไปถึงนะครับมันจำเป็นต้องย้ายเนี่ย ถ้าเสียดายก็ทำวิธีผมได้เลยผมเสียดายผมก็ต้องทำการย้ายแบบนี้